ถ่าย
ตอนนี้กำลังไปตามหาพี่มากค่ะ
สุดยอดเลยบรรยากาศ
บรรยากาศดูวังเวง
สองฝั่งก็เป็นสวนกล้วยฮะ
ถ่ายแผ่นไปรอบๆเนี่ยจะนั้น ถ่ายแผ่นเป็นความเป็นมืออาชีพเลยนะเจ้านะ
อันนี้คือบ้านคนอยู่เหรอครับหรืออะไร
โอ้ชนไม้ชนไม้
เขาบ้านเขาอยู่ที่ตลาดนะแต่เขาชอบสันโดษเขาชอบมาอยู่นี่คนเดียว
มี กีตาร์ไฟฟ้าบ่ กีตาร์ไฟฟ้าวงก็มีโอ้ศิลปิน
เขาไม่ค่อยปะปนกับใครฮะ
อืม
ลูกเมียเขาก็อยู่ที่ตลาดนะฮะหลังที่3โซน1อ่ะ
กระเป๋า
โซน1ไอ้หลังริมก็คือของน้องคนเล็ก และหลังเถิบขึ้นไปสีส้มนั่นก็เป็นของลุงชวน เถิบไปก็เป็นของลุงใหญ่แล้วก็ไปเนี่ยกับของคนเนี้ย
เงียบ โอ้เงียบกริบเลย
กลางคืนบอกลุงไม่มืดๆไม่ต้องพาหนูมาครับบอก ไม่ค่อยมีใครเข้าอ่ะ ลุงคนที่แจวมา
2 นาทีก็พอหน่อยเนาะ
ตอนที่แจวเขาไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวเขาเข้านู่นเลย
อืม เรือที่มีคุณลุงยืนพายกับเรานั่งพายนี่ต่างกันไหมครับ
นั่นแหละฮะ มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะ ยืนคือว่าเขาเรียกเรือแจว แบบคนเรือเวียดนามอ่ะ
ตรงไหมแผ่นไป สุดยอด
ยุงเยอะอย่าง
ระวังนะ จะมียุงสักหน่อยอันนี้ยังไม่มืดดีแดดยังอยู่
ค่ะ
เนี่ยบินตัวดำเลยอะ
พอ